วัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเกม FiveM นะครับ ข้อมูลที่ต้องรู้ ศัพท์ที่ต้องรู้ รายละเอียดเกี่ยวกับเกมนี้นะครับ เพราะว่ากำลังเป็นประเด็นเป็นกระแสสังคมอยู่ในตอนนี้นะครับ รวมถึงสิ่งสำคัญก็คือเกมนี้มีผลต่อผู้เล่นในชีวิตจริงหรือไม่นะครับ แต่ว่าเป็นความคิดของผมเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวเกมก่อน FiveM เนี่ยคือเกมอะไร คือจริงๆแล้วเนี่ยเกมนี้ถูกนำมาดัดแปลงจาก จี ที เอ V นะ จี ที เอ ห้า เนี่ยคือเป็นเกมของค่าย Rockstar แล้ว FiveM เนี่ยเขานำมาดัดแปลงคือนำมาเพิ่มนู่นเพิ่มนี่นะเขาเรียกว่า mod mod ก็คือเหมือน plug-in ที่ติดตั้งเสริมเข้าไปเนี่ยผู้เล่นก็จะสามารถทำอะไรได้เยอะกว่าใน FiveM นะ แล้วทีเนี้ยพอ FiveM นำมาทำแล้วมันดีเนี่ย Rockstar เขาก็เข้ามาซื้อกลับเข้าไปเป็นของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง พูดง่ายๆคือ จี ที เอ ห้า ก็คือ จี ที เอ ห้า FiveM ก็คือ FiveM นะครับ แต่ว่ามันคือเกมแนวเดียวกันก็คือทำภารกิจซิ่งรถ ขโมยรถปล้นรถทีนี้มาถึงศัพท์ในเรื่องของ FiveM ที่เราได้ยินกันบ่อยๆเนี่ยในโซเชียลนะฮะคำแรกครับ ฮาฟู ฮาฟูเนี่ยมันมีต้นกำเนิดมาจากสตรีมเมอร์ที่เล่นเกม FiveM แล้วก็มีการใช้คำพูดแบบเนี้ยในการพูดคุยกับตัวละครในเกมหรือว่าแฟนคลับชาวเน็ตนะฮะ ก็อารมณ์ประมาณว่าสวัสดีครับฮาฟูรักนะฮาฟูอ่าจะต้องทำแบบทำเสียงแบบฮาฟูอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบขำๆเป็นมีมล้อกันนะนะคำที่สองเบียวเบียวคืออารมณ์แบบตรรกะวิบัติอ่ะคือสมมุติว่าเล่นเกมแล้วเอาออกมาใช้ในชีวิตจริงอย่างเงี้ยเขาจะบอกว่าโอ้ยพวกเบียวนะแล้วก็ใช้กับสถานการณ์อื่นด้วยแบบทำอะไรที่มันไม่เข้าท่าเนี่ยเอออย่างแก๊ง Oreo เนี่ยเบียวนะฮะต่อมา roleplay ครับ roleplay เนี่ยสำคัญเลยเพราะว่าถือเป็น character ของเกม FiveM ก็คือการสวมบทบาทนะฮะแต่ละเซิร์ฟเนี่ยที่เราจะเข้าไปเนี่ยต้องสอบบางเซิร์ฟเนี่ยกำหนดมาว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยเป็นเซิร์ฟเกี่ยวกับอันธพาลนะการสร้างแก๊งนะคุณก็ต้องสอบเข้าไปก็จะคัดคนนะว่าคุณแบบมี character เหมาะสมหรือเปล่าเอาบัตรประชาชนไปด้วยบางเซิร์ฟเนี่ยเพื่อตรวจสอบว่าเป็นใครเพราะว่าเผื่อทำปัญหาบางเซิร์ฟเป็นแบบแนวโรแมนติกคู่รักอ่าก็จะเล่นแบบมีแต่ความหวานซึ้งเน้นไปทางเรื่องราวของละครหรือความรักบางเซิร์ฟเนี่ยออกแบบหนังกับภาพยนตร์นะแฮร์รี่พอตเตอร์คนเข้าไปก็ต้องสวมบทบาทเป็นพ่อมดแม่มดคือมันแล้วแต่เซิร์ฟนั้นนะว่าเขากำหนดไว้ยังไงแล้วคุณก็ต้องสวมบทบาทตรงนั้นให้เต็มที่มันก็จะไปรวมกับคำว่า ไอ ซี หรือ โอ ซี นะ ไอ ซี เนี่ยคือ in character ก็คือสมมุติเข้าไปเนี่ยได้ชื่อว่าไอ้จอร์จเป็นวินมอเตอร์ไซค์เป็นปลายแถวของแก๊งมังกรฟ้าคุณก็จะต้องเป็นไอ้จอร์จเนี่ยแล้วในเกมมันต้องขับมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวนะแล้วคุณก็ต้องแบบเป็นลูกกระจอกก็ทำเสียงว่าจุ๊ก คอยแบบตามลูกพี่ คุณห้ามแบบไปหลุดแบบไปขับรถแท็กซี่ หรือว่าไปขับรถหรู คือในเกมเนี้ยเหมือนแบบในชีวิตจริง แต่ว่าเราเป็นอีกร่างหนึ่งในเกมอ่ะ อันนี้คือ in character นะ ส่วน โอ ซี ก็คือ out of character เป็นอารมณ์ประมาณแบบเอาเรื่องจริงจากข้างนอกเนี่ยไปพูดในเกม อย่างสมมุติว่าตัวจริงเนี่ยเป็นนักศึกษาปีสอง เอาไปพูดในเกมบอกว่าเฮ้ยผมเป็นนายนี้อยู่ปีสองมหาลัยนี้ ก็คือแต่ละเซิร์ฟเนี่ยเขาจะแยกกันว่า ไอ ซี ร้อย ก็คือห้ามพูดเรื่อง โอ ซี เลย ห้ามเอาเรื่องจริงมาพูดเพื่อป้องกันความเป็นส่วนตัวของตัวละครด้วย แต่บางเซิร์ฟก็บอกว่า ไอ ซี ได้ โอ ซี ได้ ก็หมายความว่าจะพูดคุยเรื่องส่วนตัวกันก็ได้ เรื่องในชีวิตจริงเนี่ย อ่า ก็จะมีแบบพูดคุยส่วนตัว มีแชท มีอะไรที่แบบมีการนอกใจอะไรนะนะ ส่วน Discord คืออะไร Discord ก็คือเป็นโปรแกรมหนึ่งที่เอาไว้พูดคุยนะฮะ เป็นการรวมตัวกันเป็นกลุ่มนะ ก็ใครอยู่แก๊งไหนก็มารวมตัวกันใน Discord แล้วพูดคุยส่วนตัวเนี่ย ที่มีคลิปเสียงหลุดออกมาเนี่ย ที่ด่าคุณหนุ่มกรรชัย ด่ากันจอมพลังเนี่ย เขาคุยกันใน Discord นะครับ เกมนี้เนี่ยมีผลต่อผู้เล่นหรือเปล่านะ กำลังเป็นที่ถกเถียงนะว่าเกมผิดนะ ที่ไอ้แก๊ง Oreo แก๊งมาเฟียรังสิตเนี่ยไปทำร้ายคนอื่นเนี่ย เกมมีผล เพราะว่าในเกมเนี่ยก็รวมแก๊งกัน แล้วพอออกมาเนี่ยก็รวมแก๊งกัน แล้วก็พฤติกรรมในเกมเนี่ยรุนแรงเหมือนกัน อย่างนี้ครับ เอาภาพรวมก่อนไม่ต้องเกมนี้ เกมทุกเกมเนี่ย ผมว่ามันแล้วแต่คนเล่นนะ แต่ถ้าเป็นเด็กผมยืนยันว่ามีผล จะผล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ ถ้าเป็นเด็กเนี่ยยังแยกแยะไม่ได้ ผมยกตัวอย่างหลานผมนะครับ ไม่ใช่เกม FiveM หรอก เกมอื่นๆก็เถอะ เวลาสตรีมเมอร์เขาไลฟ์เนี่ย แล้วเด็กดูเนี่ย มันจะมีคำหยาบคายพูดเยอะ เด็กเนี่ยมันยังคิดไม่ได้ ยังแยกแยะไม่ได้ เวลาออกมาในชีวิตจริงเนี่ย ก็เอามาพูดกับเพื่อน มาพูดกับญาติพี่น้อง ก็กลายเป็นกิริยาไม่น่ารัก ส่วนผู้ใหญ่เนี่ย ส่วนใหญ่จะแยกแยะได้ ก็จะไม่มีปัญหา แต่กับเกม FiveM ผมบอกเลยว่า ความคิดผมนะ ผมว่ามันมีผลนะครับ เพราะว่าอะไร คือด้วยตัวเกมเนี่ยมันออกแบบมานะ ให้แบบเป็นสังคมเป็น community เนาะ ทีเนี้ยพอการมารวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเนี่ย เราก็จะได้ยินว่าแก๊ง Oreo เนี่ยเป็นแก๊งอิทธิพลในเกม รู้จักแก๊ง Winterfall ที่แบบเป็นแก๊งใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเลิกเกมมันน่าจะจบใช่ไหมฮะ แต่ด้วยการออกแบบตัวเกมเนี่ย พอคนก็ไปรวมกันแบบเป็นแก๊งแบบหลักสิบหลักร้อยเนี่ย แล้วพอทะเลาะกันเนี่ยในเกมเนี่ย มันมีปากเสียงกันมันด่ากัน ถึงเวลามันก็พวกมากลากไป เฮโลนออกมาข้างนอก ถ้าเราเล่นวินนิ่งอย่างเงี้ย เราด่ากับเพื่อนมันแค่สองคนเนี่ย มันก็ไม่ได้เกิดความเสียหายอะไรใหญ่โต แต่ในเกมเนี้ยมันเป็นการรวมแก๊งเนี่ย อย่างพฤติกรรมที่แก๊ง Oreo บอกว่า ที่เราไปทำร้ายคนเนี่ยเพราะคนคนนั้นเนี่ยมันมาแบบยุ่งกับแฟนของน้องคนนี้ มันมาขโมยของของแม่เด็กคนนั้น คือพอสมาชิกในแก๊งมีปัญหาเนี่ยก็มาฟ้อง แล้วถึงเวลามันไม่ได้ไปตีกันในเกมนะครับ มันออกมาตีกันนอกเกม เพราะว่ามันเอาเรื่องจริงเนี่ยก็คือ โอ ซี เนี่ยข้างนอกเนี่ยไปฟ้องกันฮะ คือบางเรื่องเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นในเกมเลย อย่างเรื่องที่บอกขโมยกระเป๋าตังค์แม่เพื่อนเนี่ย อ้าวแล้วทำไมไม่ไปแจ้งตำรวจ อ่ะอันนี้ก็เห็นไหมฮะ คือมันมีความเชื่อมโยงนะฮะเพราะว่าตัวเกมเป็น community เป็นสังคมเป็นการรวมตัวกันไง ไม่ได้บอกนะฮะว่า เฮ้ย เออมันเล่นในเกมเนี่ย ในเกมขับรถตีลังกา เอาไม้เบสบอลไล่ฟาดคนแล้วออกมา มันจะต้องมาทำอย่างนั้น ไม่ใช่ครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ย Winning เนี่ย ใครๆก็เล่นครับ ใครๆก็ชอบเล่น ไม่เตะบอลเก่งเป็นโรนัลโดทั้งประเทศเหรอครับ นี่ก็เป็นการเทียบตัวอย่างให้เห็นนะฮะ มันมีหลายเคสนะ ไม่ได้เป็นเรื่องของความรุนแรงเดียว มีเคสแบบก่อนหน้านี้ที่เป็นสตรีมเมอร์ดัง ผู้ชายเนี่ยบอกว่าโดนฝ่ายหญิงนอกใจเพราะว่าเล่นเกม FiveM คือเกม FiveM เนี่ยบางทีมันมีการพูดคุยกันเนี่ยแบบบางทีแบบเฮ้ยในในเกมเนี่ยเป็นสาวโสดนะ แล้วก็เล่นบทแบบความรักอะ่ะเป็นจิ้นกันอย่างเงี้ย ถึงเวลาดันออกมาคุยกันข้างนอก แล้วก็มีปัญหากับคนในชีวิตจริงอ่ามันก็เป็นการสวมบทบาท roleplay ที่แบบบางทีเนี่ยมันเกินเบอร์นะ ถามว่ามีผลต่อคนเล่นไหมก็เกมนี้ฮะผมมองว่ายังไงก็มีผล เพราะว่า direction ของตัวเกมเนี่ยมันออกแบบมาให้เป็นอย่างนั้นนะฮะ ลองบอกว่าตัวเกมกำหนดให้มีแก๊งได้ไม่เกินสองคนเนี่ยฮะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก เต็มที่มันก็ต่อยกันตัวต่อตัวนะ แต่นี่มันเป็นแก๊งเป็นอะไรนะ สุดท้ายแล้วโลกโซเชียลเนี่ยมันก็รวมคนหลายแบบเข้าไปเจอกันนะฮะ พอคนหลายแบบเข้าไปเจอกัน คนแบบเดียวกันไปอยู่ด้วยกัน คนหัวรุนแรงไปอยู่ด้วยกันนะ มีทั้งวัยรุ่นนะ ไอหัวหน้าแก๊งเนี่ยอายุตั้งยี่สิบแปดจะสามสิบแล้ว ก็อารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยเด็กๆเว้ยเดี๋ยวพี่นำทีมเองก็นะเป็นอันธพาลอยู่แถวมหาลัยนะนะ มีอาวุธมีอะไรด้วย เออ คือ คือไอ้เรื่องไอ้เรื่องเนี้ยไอ้เรื่องความรุนแรงเนี่ยเป็นนิสัยส่วนตัว ส่วนเรื่องการรวมตัวกันปัญหาที่มันเกิดเนี่ย มันมีความเชื่อมโยงกับเกมนะฮะ นี่ก็เป็นความคิดเห็นของผมที่มีต่อเกม FiveM แล้วก็ศัพท์ที่หลายคนเนี่ย เห็นข่าวแล้วก็มีคนคอมเมนต์เนี่ยก็จะเห็นคำถามตลอดฮะฟู่คืออะไรอ่ะมาเม้นอย่างนี้ ไอ ซี คืออะไร roleplay คืออะไร นั่นแหละก็มาตอบกันมาพูดคุยกันนะครับ ก็ใครคิดเห็นยังไงกับเกมนี้ โดยเฉพาะประเด็นที่บอกว่า เกมนี้มีผลต่อคนเล่นหรือเปล่า คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชมทุกวันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe